เปิดร้านอาหารเขาใช้ระบบอะไรกัน ไม่ว่าจะเป็นการรับออเดอร์ การดูแลเรื่องการเงินนะคะ วันนี้ยิ้มจะมาแชร์ระบบ POS ที่ร้านยิ้มใช้นะคะ แล้วก็จะมาเล่าถึงข้อดีข้อเสียของระบบ
เสีย
POS ในร้านนะคะ ลูกค้าจะเยอะแค่ไหนถ้าเรามีระบบที่ดีนะมันก็จะไม่ยุ่งเลยนะ
ทุกคน
ใครที่เปิดร้านอาหารอยู่ แล้วก็กำลังตามหาระบบที่จะเอามาใช้ในร้านแล้วบอกเลยนะ วงเล็บตัวใหญ่ ๆ เลยว่าระบบนี้นะคะ ใช้ฟรีนะ ไม่มีบริการรายเดือน มาดูไปพร้อมๆกันแล้วยิ้มจะมาเล่าข้อดีข้อเสียของการเลือกใช้ระบบนะคะ ระบบนี้นะคะ เรียกว่าระบบ Roiword POS นะคะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ใน App Store ต่างๆนะ แล้วก็ใช้ควบคู่กับอุปกรณ์ ที่ร้านยิ้มจะใช้ทั้งมือถือ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องปริ้นและหน้าจอ control ตัวนี้นะ ทุกใครที่กำลังตามหาอุปกรณ์ต่างๆอยู่นะคะ
คน
เดี๋ยวในคลิปนี้นะ ยิ้มจะปักพิกัดอุปกรณ์ทุกอย่างที่ร้านยิ้มใช้นะคะ ให้กับพี่ๆที่กำลังตัดสินใจ ว่าอยากจะเอา POS มาใช้ในร้าน แต่ว่ายังกล้าๆกลัวๆกลัวเด็กใช้ไม่เป็น กลัวจะมีปัญหาภายหลังในการเอาระบบเข้ามาใช้นะคะ วันนี้จะมาแชร์ว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรในการเอาระบบ POS เนี่ยมาใช้ในร้านนะทุกคนนะเล่าถึงข้อดีก่อนนะคะสำหรับระบบนี้ต้องบอกก่อนว่าแรกๆเนี่ยคือกลัวมาก
ยิ้มจะมาเล่า
กลัวว่าน้องๆที่ร้านจะรับออเดอร์ไม่ทันใจลูกค้า กลัวลูกค้าจะไม่เข้าใจเวลาเด็กเรายังไม่เก่ง แต่ต้องผ่านความกลัวนี้ไปให้ได้นะทุกคนเพราะว่า ถ้าเรา ฝึกฝนไปบ่อยๆ น้องๆ ได้มีโอกาสได้รับบ่อยๆ ทุกวัน เด็กยิ้มจะเก่งมากเลยนะ แรกๆ อาจจะยังช้านิดนึง แต่ว่าถ้ารับไปเรื่อยๆ ก็จะเร็วขึ้น แล้วก็ระบบจะเสถียรมากๆนะสำหรับตัวนี้จะใช้ระบบ Wi-Fi ร้านพี่ๆ ต้องมี Wi-Fi แล้วก็การรับออเดอร์จะใช้การเชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นโดยระบบบลูทูธและ Wi-Fi แต่ต้องบอกก่อนอุปกรณ์ที่เอามาลงในตะกร้านี้จะเป็นอุปกรณ์ที่มีให้เลือกว่าจะเป็นระบบบลูทูธ Wi-Fi หรือจะเป็นสาย USB นะ ยิ้มแนะนำให้ทุกคนไปอ่านก่อน ก่อนที่จะสั่งนะ ว่าเป็นระบบบลูทูธนะ ถ้าเป็นสาย USB ได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่ามันจะยุ่งยากในการลากสายบางทีอ่ะร้านหรือว่าเครื่องปริ้นเรามันอยู่ไกลจากตัวจอหลัก มันต้องลากสาย แต่อันนี้จะใช้ระบบแค่เสียบปลั๊กแล้วก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธเท่านั้นสำหรับเครื่องพิมพ์ตัวนี้นะทุกคน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือระบบตกหล่นน้อยมาก อาหารไม่ค่อยผิดพลาดนะคะ แล้วก็สามารถตรวจเช็คได้เวลาอาหารยังไม่ครบ สามารถตรวจเช็คได้ในมือถือน้องเลยนะคะ แล้วก็การคิดเงินได้แม่นยำมากขึ้น ไม่ค่อยมานั่งทะเลาะกันเรื่องลายมือนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปริ้นตามตัวหนังสือแบบนี้เลย เด็กก็จะอ่านง่ายทำให้อาหารในครัวเราออกเร็ว แล้วก็ดูแลเรื่องระบบการเงินได้ดีมากๆ เพราะว่ามันจะมีระบบหลังบ้านให้เรารู้ว่าวันนี้เราขายอะไรได้เท่าไหร่กี่จาน กี่ชาม ยอดขายเท่าไหร่ เพื่อให้เรามาปรับเรื่องของการตลาดได้ง่ายมากๆนะคะ อันนี้ข้อดีเบื้องต้นเลยนะ แล้วก็ความรวดเร็วในการคิดเงินนะคะ สามารถเปิดระบบมาแล้วก็เช็คออเดอร์อ่านในมือถือได้เลยว่าลูกค้ามีกินอะไรบ้างยอดเท่าไหร่ นะคะ ลูกค้าก็จะรู้สึกมั่นใจกับตัวเด็กเราว่าน้องคิดไม่ผิดแน่ๆ เพราะว่าเราใช้ระบบเข้ามาควบคุมเรื่องของการคิดข้อเสียมีนิดหน่อยนะทุกคนก็คือถ้า
ส่วนเงิน
Wi-Fi ล่มไม่มีระบบ Wi-Fi มันก็จะใช้งานถามว่าใช้งานได้ไหมได้ แต่ว่าจะปิดโต๊ะไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถามว่าระบบนี้ยิ้มแนะนำทุกคนนะทุกสาขายิ้มใช้ระบบนี้นะสำหรับใครที่อยากจะใช้ระบบนะคะ เดี๋ยวยิ้มจะเอาเครื่องทั้งเครื่องหน้าจอหลัก แล้วก็เครื่องปริ้นต่างๆ บางคนบอกว่าน้องยิ้มร้านพี่เป็นร้านเล็กๆอ่ะพี่จะใช้ตัวไหน มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นหัวส้มนะ เดี๋ยวยิ้มจะเอาลงตะกร้าไว้ทุกตัวเลย ทุกคนลองเอาไปเลือกดูว่าร้านเราเหมาะกับตัวไหน ถ้าแบบเป็นร้านเล็กๆ ไม่ได้ว่า มียอดขายที่มากก็แนะนำแค่ เป็นเครื่องปริ้นก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นตัวหัวส้มที่สามารถรับแอป Delivery ได้ เดี๋ยวจะเอาพิกัดไว้ในตะกร้านะคะ ระบบฟรีนะคะ แต่อุปกรณ์เราต้องซื้อเองนะคะ ก็มีหลายราคามากๆ ลองเข้าไปดูได้เลยค่ะ